สวัสดีครับ นี่คือ Apollo Weekly Global Investment Brief นะครับ ประจำวันที่ 15 ธันวาคม 2568 โห สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าตลาดการลงทุนนี่เหมือนรถไฟเหาะเลยนะครับ มีทั้งเรื่องน่าตื่นเต้น แล้วก็เรื่องที่น่ากังวลปนกันไปหมดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะ เบื้องหลังความผันผวนนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่
ใช่เลยค่ะ ภาพใหญ่ของสัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือการสลับฉากครั้งสำคัญเลย เราเห็นเงินทุนไหลออกจากสินทรัพย์ที่เคยเป็นดาวเด่น ไปสู่สินทรัพย์กลุ่มใหม่ๆ ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่น่าสนใจมากว่ามุมมองของนักลงทุนกำลังเปลี่ยนไป แล้วก็ยังมีปัจจัยเฉพาะตัวในแต่ละภูมิภาคเข้ามาผสมโรงอีกทำให้คาดเดาทิศทางได้ยากขึ้นไปอีกค่ะ
ประเด็นเรื่องการสลับฉากนี่น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะในตลาดหุ้นสหรัฐที่เห็นได้ชัดเลยว่า เงินมันไหลออกจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ แต่ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมานี่ เขาก็ถกกันว่า เอ๊ะ นี่มันคือการหมุนกลุ่มลงทุน จริง ๆ หรือเป็นแค่การขายทำกำไรระยะสั้นกันแน่ครับ มุมมองนี้มันต่างกันยังไงล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือถ้ามองว่าเป็นการขายทำกำไร ก็อาจจะหมายความว่า นักลงทุนแค่ลดความเสี่ยงชั่วคราว แล้วเดี๋ยวก็กลับมา แต่ถ้ามองว่าเป็นการหมุนกลุ่มลงทุนจริง ๆ เนี่ย แปลว่านักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจอนาคตของหุ้นเทคแล้ว แล้วก็มองหาโอกาสในกลุ่มอื่น อย่างกลุ่มการเงินหรือ healthcare ที่น่าจะเติบโตได้ดีกว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ซึ่งข้อมูลตอนนี้ก็ยังก้ำกึ่งกันอยู่ค่ะ
และที่น่าจะมาเติมเชื้อไฟให้เรื่องนี้อีกก็คือ ความกังวลเรื่องฟองสบู่ AI ที่กลับมาอีกครั้ง มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งเขาเปรียบเทียบสถานการณ์ตอนนี้กับยุคฟองสบู่ .com เลยนะครับ เขาชี้ว่ามีการลงทุนมหาศาล แต่รายได้จริงๆเนี่ยยังกระจุกตัวอยู่แค่ไม่กี่บริษัทเอง มันเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นั่นคือมุมหนึ่งที่น่ากังวลค่ะ แต่ก็มีอีกมุมที่แย้งว่ามันต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะยุค .com บริษัทส่วนใหญ่ไม่มีกำไรเลย แต่ยักษ์ใหญ่ AI ในปัจจุบันมีกำไรมหาศาล กระแสเงินสดก็แข็งแกร่ง แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ผลกระทบที่เห็นทันทีเลยคือหุ้นเทคที่อ่อนตัวลงเนี่ย ก็ลามมาถึงตลาดเอเชีย โดยเฉพาะญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ที่ดูเหมือนจะปรับฐานกันต่อ ส่วนเวียดนามนี่เจ็บหนักหน่อยจากแรงเทขายของนักลงทุนต่างชาติค่ะ
พอโลกซึมๆ ตลาดหุ้นไทยก็ดูจะโดนไปด้วย แต่เหมือนเราจะมีปัจจัยลบเฉพาะตัวมาซ้ำเติมอีกนะครับ
ใช่ค่ะ ทั้งสถานการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ดูจะรุนแรงขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยคือความไม่แน่นอนทางการเมืองหลังนายกประกาศยุบสภา เหมือนพายุสองลูกเข้าพร้อมกันเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจัยลบจากต่างประเทศ มาเจอกับความไม่แน่นอนในประเทศพอดีเลยทำให้กรอบการเคลื่อนไหวของดัชนีเซ็ตสัปดาห์นี้ น่าจะอยู่ในช่วง 1,210 ถึง 1,250 จุด สิ่งที่ต้องจับตาแบบห้ามกระพริบตาก็คือ สถานการณ์ชายแดน กับการประกาศวันเลือกตั้งที่ชัดเจนค่ะ โอเคครับ พอหุ้นผันผวนแบบนี้นักลงทุนก็เลยต้องมองหาที่หลบภัย ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจที่ราคาทองคำจะดูดีขึ้นมาทันที มีแรงส่งเชิงบวกต่อเนื่องเลย แม้จะยังติดแนวต้านสำคัญที่ 4,350 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็มีลุ้นไปทดสอบที่ 4,400 ดอลลาร์สหรัฐได้เหมือนกัน สวนทางกับราคาน้ำมันที่ปรับตัวลง
เพราะตลาดกลัวว่าของจะล้มตลาด แถมยังมีข่าวลือเรื่องข้อตกลงสันติภาพรัสเซียยูเครนอีก
ใช่ครับ
ส่วนค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นชัดเจนเลยนะคะ มาอยู่ที่ประมาณ 31.5 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ในทางเทคนิคแล้วสัปดาห์นี้ มีแนวโน้มจะแข็งค่าต่อในกรอบ 31.0 ถึง 32.0 บาท และมีโอกาสสูงมากที่เราจะได้เห็นระดับ 31.0 บาทในช่วงสิ้นปีนี้ค่ะ
เอาละครับ ภาพรวมทั้งหมดนี้ดูซับซ้อนมากเลย มีทั้งหุ้น tech ที่กำลังสะดุด ปัจจัยการเมืองในประเทศที่คาดเดายาก แต่ก็มีสินทรัพย์อย่างทองคำที่ดูมีอนาคต ถ้านักลงทุนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ คงอยากจะรู้ว่าจะวางกลยุทธ์รับมือกับสภาวะตลาดแบบนี้ยังไงดีครับ
แน่นอนค่ะสำหรับกลยุทธ์สัปดาห์นี้ เรามองว่ามี 2 กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ กลุ่มแรกคือกองทุนรวมค่ะ โดยแบ่งเป็น 2 ธีมย่อยๆ ธีมแรกก็คือกองทุนกลุ่มการเงินสหรัฐ อย่าง LHUS 5A และ Manulife US Bank Equity เพื่อเก็งกำไรระยะสั้นจากความหวังว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะลงแบบสวยๆ หรือ soft landing ได้สำเร็จ ส่วนอีกธีมคือกลุ่มทองคำ เช่น Dao Gold และ Jupiter Gold and Silver Fund เพื่อเกาะกระแสขาขึ้นของราคาทองที่ได้อานิสงส์จากแนวโน้มการลดดอกเบี้ยของเฟดค่ะ
แล้วอีกกลุ่มผลิตภัณฑ์หนึ่งล่ะครับ เห็นในข้อมูลพูดถึง Memory Auto-callable Note ชื่ออาจจะฟังดูซับซ้อนนิดนึง ช่วยอธิบายง่ายๆ ให้หน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ได้เลยค่ะ คิดง่ายๆว่ามันเป็นเหมือนการลงทุนแบบอัจฉริยะ มันถูกออกแบบมาเพื่อจ่ายผลตอบแทนสูงๆ ตราบใดที่หุ้นหรือดัชนีอ้างอิงไม่ตกลงไปต่ำกว่าจุดที่กำหนดไว้ ถ้าหุ้นทำได้ดีมันก็จะ auto call คือปิดดีลก่อนกำหนด เราก็ได้เงินต้นคืนพร้อมดอกเบี้ยไปเลย ส่วนคำว่า memory หรือหน่วยความจำก็คือ ถ้ามีงวดไหนที่เงื่อนไขไม่เข้าเป้าแล้วเราไม่ได้ดอกเบี้ย มันจะจำไว้ค่ะ แล้วก็จะจ่ายย้อนหลังให้ในงวดถัดไปที่เงื่อนไขกลับมาดีเหมือนเดิม เป็นวิธีสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้นในตลาดผันผวน แต่ก็แน่นอนว่ามาพร้อมความเสี่ยงเฉพาะตัวของมันเอง
อ๋อ เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ สรุปแล้วสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการปรับพอร์ตครั้งใหญ่จริง ๆ นะครับ ทั้งการหมุนกลุ่มลงทุนในต่างประเทศ และความไม่แน่นอนในประเทศที่ต้องรับมือ
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนว่า ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางการเมืองในประเทศ แล้วก็การปรับฐานของหุ้นเทคโนโลยีในต่างประเทศเนี่ย มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราควรจะหันมาพิจารณาสินทรัพย์ทางเลือก อย่างเช่น สินค้าโภคภัณฑ์ หรือผลิตภัณฑ์ที่มีโครงสร้างเฉพาะตัว เพื่อเตรียมรับมือกับความผันผวนที่อาจจะรอเราอยู่ข้างหน้าค่ะ
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่ออย่างยิ่งเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ และขอเชิญชวนติดตามรายการ Apollo Market Scan ต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจลงทุน ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนผู้ดูแลบัญชีของท่าน หรือติดต่อขอรับคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ Apollo Wealth จำกัด โทร 021808088 หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Apollo Wealth ได้ที่ www.apollowealth.co.th